รายงานผลงาน หนึ่งโรงเรียน หนึ่งนวัตกรรม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ชื่อผลงาน รูปแบบการพัฒนากิจกรรมการเรียนรู้ท้องถิ่น วัดราษฎร์ ห้าจี พลเมืองดีสู่ชุมชน โรงเรียนวัดราษฎร์โพธิ์ทอง โรงเรียนวัดราษฎร์โพธิ์ทอง มีพื้นที่โดยรอบเป็นโรงงานอุตสาหกรรม ส่งผลให้นักเรียนส่วนใหญ่เป็นคนนอกพื้นที่ จากการวิเคราะห์ถึงสภาพปัญหาร่วมกับผู้นำชุมชน พบประเด็นนักเรียนกลุ่มนี้ขาดการเข้าถึงชุมชน ซึ่งส่งผลทำให้ขาดความผูกพันในชุมชนที่อาศัยอย่างแท้จริง จึงได้ออกแบบแนวทางการพัฒนาการเรียนการสอน ให้เด็กได้ใกล้ชิดชุมชนมากขึ้น ควบคู่ไปกับการปลูกฝังให้มีความผูกพันกับชุมชน สู่การเป็นพลเมืองที่ดีของชุมชน ด้วยการพัฒนารูปแบบการพัฒนา กิจกรรมการเรียนรู้ท้องถิ่น วัดราษฎร์ ห้าจี พลเมืองดีสู่ชุมชน เพื่อสร้างรูปแบบการพัฒนากิจกรรมการเรียนรู้ท้องถิ่น และเพื่อพัฒนาคุณลักษณะที่พึงประสงค์ ควบคู่ไปกับการปลูกฝังความเป็นพลเมืองที่ดี มีความสำนึกรัก ผูกพัน และมีความภาคภูมิใจในชุมชน จากเดิมที่โรงเรียนไม่มีรูปแบบในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ท้องถิ่นที่ชัดเจน จึงได้ดำเนินการออกแบบนวัตกรรม โดยมีการสังเคราะห์แนวคิดทฤษฎีมารองรับอย่างสมเหตุสมผล สามารถอ้างอิงได้ โดยมีการดำเนินงานพร้อมปรับปรุงแก้ไขในทุกขั้นตอนดังนี้ Work Frame การจัดทำกรอบงาน Alignment ประชุมมอบหมายงานที่ชัดเจน เทคโนโลยี Enhanced Learning นำเทคโนโลยีมาใช้ในการพัฒนาครู Relation Activity ส่งเสริมครูออกแบบการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่มีคุณภาพก่อนใช้จริงจำนวน เก้า กิจกรรม Active Learning ส่งเสริมให้ครูมีการจัดการเรียนรู้ที่นักเรียนปฏิบัติด้วยตนเองจากแหล่งเรียนรู้จริง Total Performance การทำงานที่มีประสิทธิภาพ ส่งผลให้เกิดผลผลิตดังนี้ Great Technology นักเรียนสามารถใช้เทคโนโลยีที่เหมาะสมกับวัย Good Attitude นักเรียนเกิดการเปลี่ยนแปลงที่แสดงออกถึงความรักในชุมชน Great Knowledge นักเรียนสามารถสรุปองค์ความรู้ที่ได้รับ Grow of Idea นักเรียนสามารถบอกสิ่งที่ได้เรียนรู้ พร้อมนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน Global Citizen นักเรียนได้พัฒนาคุณลักษณะที่พึงประสงค์ ควบคู่ไปกับการปลูกฝังความเป็นพลเมืองที่ดี ซึ่งเป็นที่ประจักษ์ทั้งในเขตพื้นที่และนอกเขตพื้นที่ รวมถึงนักเรียนได้รับการพัฒนา ซึ่งส่งผลให้นักเรียนประพฤติตนตามคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ตามที่โรงเรียนกำหนด ผลสัมฤทธิ์ของงาน นักเรียนมีความพึงพอใจต่อการจัดกิจกรรมที่ครูจัด และจากการประเมินพัฒนาการแต่ละด้านของเด็กระดับปฐมวัย พบว่าอยู่ในระดับ สาม ครบทุกคน เกิดประโยชน์ทางตรงต่อผู้เรียน นักเรียนเกิดการเปลี่ยนแปลงที่แสดงออกให้เห็นถึงความผูกพันและมีความเป็นพลเมืองที่ดีโดยเนื้อแท้ เกิดประโยชน์ทางอ้อม โรงเรียนวัดราษฎร์โพธิ์ทอง มีแนวทางที่ใช้ในการจัดกิจกรรม ปัจจัยความสำเร็จ โดยความร่วมมือจากชุมชน วัด และครู เข้ามามีส่วนร่วมเป็นอย่างดี โดยไม่มีค่าใช้จ่าย มีการเผยแพร่ในสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสมุทรปราการเขตหนึ่ง และเผยแพร่นอกเขต ที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาปราจีนบุรีและนครนายก รางวัลที่ได้รับ เป็นที่ประจักษ์ทั้งภายในและภายนอกเขตพื้นที่ โรงเรียนได้ดำเนินการขยายผล และต่อยอดนวัตกรรมในสำนักงานเขตพื้นที่ และครูผู้สอนทั้ง เจ็ดสิบสอง โรงเรียน นำไปใช้ในการสอนของโรงเรียนตนเองได้